รู้จักพี่พลได้ยังไงก็รู้จักจากพี่ชายครับพี่รักที่พูดถึงเมื่อกี้ ครับ พี่รักแก ผมตอนแรกผมเห็นพี่รักแกว่า แกเทรด แกทำอะไรอยู่แล้วแกก็ดูกราฟตลอดเวลาแล้ว ผมก็ถามแกว่า พี่รักเล่นอะไรอันเนี้ยมันคืออะไรมันได้เงินหรือเปล่า พี่รักก็อธิบายมาว่าอ๋อมันคือ forex คืออันนั้นอันนี้นะคือการ แลกเปลี่ยนค่าเงินคือ นะครับผมก็เลยว่าเอ้าแล้วมันได้ตังค์เหรอพี่ได้สิ ได้ แล้วเบลสนใจไหมพี่รักแกก็ถามงี้ ผมก็บอกว่าสนใจครับสนใจแล้วก็ทีนี้ แกก็เลยว่า ต้องเอาจริงๆนะ ต้องเอาจริงๆนะเดี๋ยวพี่จะส่งรายละเอียดไปให้ว่ามันคืออะไรคืออะไร แกก็ส่ง YouTube ของ มีหลายท่านครับแต่ว่า สะดุดท่านหนึ่งก็คือ พี่พล ก็คือ Trader Overseas เนาะผมก็เลยเข้าไปดู YouTube ของพี่พล ตั้งแต่คลิปแรกๆพี่คนนี้ อธิบายดีอธิบายเข้าใจง่าย ก็ ประมาณนั้นแหละครับก็เลยดูมาเรื่อยๆดูมาเรื่อยๆ แล้วก็ รู้สึกว่า สอนดีมากครับ กว่าที่ทุกคลิปที่ผมดูมาก็เลยรู้จักพี่พล ครับ อ๋อก็ตอนแรกยังไม่รู้ครับก็ โอ้อีกนานเลยครับกว่าจะเห็นเพจพี่พลเพราะมันไม่ได้ขึ้นมา ผมก็ไม่รู้ว่าพี่ทำเพจด้วย ก็นานอยู่ครับกว่าจะได้ดูในเพจ Facebook ครับ มันเพจที่มันยิงโฆษณาเกินไปผมว่ามันไม่ดีนะมันเสี่ยงอะพี่ <laughs> แต่พี่นี่ไม่เคยเห็นพี่โฆษณาที่ไหนนะครับ นอกจากจะผ่านแค่ลูกศิษย์พี่ออกมาพูดอะไรพวกนี้ครับ ครับ ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพี่มีคอร์สสอนตอนแรก ครับ เป็นมือใหม่แล้วมีปัญหาอะไร ไม่มีหน้าเทรดเป็นของตัวเองครับแล้วก็ ไม่รู้1 2 3ต้องทำอะไรดูอะไรก่อน ไม่รู้ว่าต้องรออะไรเราต้องรออะไรแบบนี้กราฟมาทรงนี้เราต้องรออะไรไหม มี condition อะไรหรือเปล่าเราไม่มีอะไรสักอย่างครับเรารับมีดอย่างเดียว ประมาณนั้น <laughs> ครับ การบ้านแรกถึงการ ตอนจบคลาส ก็การบ้านก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับมี condition การเข้าเทรด มี mindset 1 2 3ต้องทำยังไง ครับผม ก็ ดีขึ้นกว่า เก่าเยอะมากครับ มีกระบวนการคิดที่ดีครับ ก็ การเรียนเองกับการที่มาเรียนกับพี่พลแตกต่างไงก็ เรียนเองเนี่ยเรามีปัญหาเราสงสัยอะไรเราไม่รู้จะถามใครครับพี่ ครับแต่พอมาเรียนกับพี่เนี่ย พี่ตอบได้หมดเลย เราสงสัยอะไรพี่ตอบได้หมดทุกอย่าง ครับผม ปัญหาหลักของมือใหม่เลยก็คือ ไม่รู้จักรอครับ ไม่รู้จักรอไม่รู้จักรอแล้วก็ไม่รู้ว่าจังหวะนี้ควรทำยังไง จังหวะนี้จังหวะย่อควรทำยังไง แล้วจังหวะที่มันพุ่งไป พุ่งไปแล้วอ้าว เราต้องทำยังไงเราจะรอหรือว่าตามเลยอะไรประมาณนี้ครับก็ได้เล่นกับพี่แล้วก็ได้รู้จังหวะที่ดีในการเข้าครับผม ว่าเราต้องรออะไร ครับ การสอนของพี่พลก็จะเรียงลำดับตั้งแต่Forex คืออะไร คนที่ไม่เข้าใจเลยตั้งแต่แรกๆคน พูดง่ายๆว่ามือใหม่ครับก็เข้าใจได้เข้าใจง่ายพี่พล เรียงมาเป็น step แล้วว่า อันนั้นอันนี้ คือ มันเป็นขั้นกระไดครับพี่เป็นขั้นกระได ขั้นกระไดให้เราเรียนรู้ให้เราเรียนเข้าใจง่าย ครับเรียนเข้าใจง่ายแต่ว่าทรงพลัง ครับ ถ้าแค่เรียนวิดีโอเรียนวิดีโอแล้วเนี่ย ผมว่า สร้างรายได้ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าทำควบคู่กับทำ backtest ไปด้วย forward test ไปด้วยแบบ ตั้งใจ ตั้งใจทำมีวินัยทำ ประสบความสำเร็จแน่นอน แล้วก็มันจะเป็น รายได้หลักได้ครับผมเชื่อว่าแบบนั้น เรียนวิดีโออย่างเดียวไหวครับถ้ามีความตั้งใจจริงๆ ถ้าแบบ เรียนแล้วจดแล้วจำจริงๆเฉพาะวิดีโอก็ win rate ก็เกิน65-70แล้วครับ ครับผมแล้วก็ อะไรนะเมื่อกี้ วิดีโอพี่พลการสอนพี่พลแตกต่างจากที่อื่นไหมแตกต่างมากครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผมจะมาเจอพี่เนี่ย ผมก็ดูหลายอาจารย์ครับแต่ว่าไม่ได้ลงเรียนแต่แค่ซื้อหนังสือมา ก็ซื้อหนังสือมาเขาก็ ซื้อแล้วก็ซื้อเลยครับก็เราก็ถามอะไรเขาไม่ได้ แต่มาเรียนกับพี่พลก็มีอะไรปัญหาอะไร ก็ไลน์ถามได้ตลอดเวลาปรึกษาได้ตลอดเวลา มันก็แตกต่างกันตรงนี้ครับ ครับผม บรรยากาศโดยรวมก็คือ ในคลาสเนี่ยผมจะได้คนแรกตลอดเลยเพราะว่าผมเวลาที่เกาหลีเนี่ยมันจะเร็วกว่าเวลาที่ไทยใช่ไหมครับ แล้วทีเนี้ยโอ้ คนแรกนะพี่ตื่นเต้นมาก <laughs> ตื่นเต้นแบบโอ้ตื่นเต้นมากเลยแล้วก็ แต่ว่าพอมาเจอพี่พลจริงๆแล้ว พี่พลไม่ได้ดุครับไม่ดุไม่ดุเลยสำหรับผมนะ ผมเคยเจอดุกว่านี้ ก็คือพี่พลก็สอนเป็นกันเองครับเป็นกันเองมีอะไรก็ถามได้พี่พลตอบได้หมดทุกเรื่องทุกอย่าง ประสบการณ์เนาะพี่เนาะประสบการณ์เยอะครับ ก็เพื่อนๆในคลาสก็ ก็ อารมณ์ดีกันครับ <laughs> รู้สึกว่าช่วงหลังๆนี่คุยกันทุกวันตลอดเวลาเลย แล้วก็ ในคลาส มันก็ มีความกดดันไหมในคลาส ว่าเพื่อนทำการบ้านได้เยอะเราทำ การบ้านได้น้อย ก็มีบ้างครับพี่ก็เห็นเพื่อนเขาทำได้มากเราก็ กดดันบ้างนิดหน่อยแต่ว่า เราต้องเข้าใจว่าเราไม่ว่างเหมือนเขาครับเราทำงาน เขาอาจจะว่างตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ก็เลยกลับมาคิดว่าเราไม่ต้องกดดันตัวเองแล้วก็ค่อยทำไป ก็ได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้นก็เราก็แต่หลังจากจบคลาสไปแล้วเราก็ต้องทำแบบ ตั้งใจว่าจบคลาสไปแล้วก็ตั้งใจจะทำสัก50ชุด100ชุดอะไรเงี้ยครับแล้วก็ค่อยลงมือเทรดจริง forward test อะไรครับ ไม่ได้เป็นแค่คำโปรโมทจริงครับ ก็สั้นจริง เข้าแล้วคมเข้าแล้วพุ่งจริงถ้าเราเข้าแบบถูกต้องเป๊ะๆตามแบบที่พี่พลสอน สั้นคมพุ่งแน่นอนครับ การันตี ขึ้นมากดีขึ้นมากเยอะครับ เยอะมากจากที่ไม่มี หน้าเทรด จากที่ ไม่ได้รออะไรเลยจากที่รับมีด ก็มีระบบเทรดของตัวเองมีหน้าเทรดเป็นของตัวเอง พี่พลเป็นคนแบบไหนก็เปรียบเหมือนพี่พลเป็น ญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งก็ได้เป็นพี่ชายเป็นเพื่อน ครับผม แล้วก็ คือพี่พลไม่ได้เหมือนไม่ได้ถือตัวครับคือพูดแบบพูดกันเองเป็นกันเองง่ายๆ สอนแบบเข้าใจง่ายๆก็นับถือพี่พลเป็นพี่ชาย คนหนึ่งครับพี่ชายคนสำคัญมากๆคนหนึ่งเลย ครับผม สำหรับผมแล้วผมเนี่ยเคยพลาดมาแล้วเพราะว่า ผมยังไม่ได้บอกพี่พลนะเพราะว่า ก่อนที่จะมาเรียนกับพี่พลเนี่ย คือหลังจากนั้นน่ะก่อนหน้านั้น1 ปีปีกว่าด้วยซ้ำไปผมเคยทักพี่พลไปแล้ว เคยทักไปแล้วว่าจะลงเรียนแต่ว่า เหมือนว่าเรายังไม่พร้อม ด้วยอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็ ทักพี่พลไปแล้วก็เลยบอกว่าพี่พลว่าเดี๋ยวก็รอ เดี๋ยวผมพร้อมผมค่อยติดต่อไปใหม่อย่างเงี้ยนะครับพี่ หลังจากนั้นในระหว่างปีเนี่ยปีกว่าเนี่ย ปีหรือปีกว่าเลยนะครับ ผมก็ไปดู นั่นนี่มั่งแล้วก็ มันเสียเวลาพี่มันเราเอามาประกอบเองไม่ได้หรอก เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามัน1 2 3มันต้องทำยังไง ไม่มีคนจัดลำดับให้ไม่มีคนปรึกษา หลังจากนั้นมาก็ประมาณเนี่ยครับ ประมาณเดือนมีนาของปีเนี่ย ผมก็เลยทักพี่พลไปอีกรอบหนึ่ง ก็รู้สึกว่า ถ้าเรายังเป็นแบบนั้นอยู่อะยังงมอยู่แบบนั้นอยู่อะเราไม่มีทางเป็นเทรดเดอร์ได้ ก็เลย คิด ถามพี่พลไป แล้วก็ ทักพี่พลไปอีกรอบนึงแล้วก็ นั่งคิดอยู่ประมาณ ผมบอกพี่พลว่าพี่พลครับเดี๋ยวผมขอเวลา5นาที5นาทีปุ๊บ ตัดสินใจเรียนเลยเพราะว่า มัน รอเผื่อก็ได้ยินข่าวว่าพี่จะเลิกสอนด้วยเลิก coaching ด้วยก็คือว่าเอาวะ เอาเลยเรามางมงี้เราไม่ได้แล้วล่ะ ก็เลยตัดสินใจเรียนเลยครับ คนที่คิดว่า อยาก จะเรียนกับพี่พล ตัดสินใจเลยครับเรียนเลยเผื่อพี่พลจะไม่ได้ coaching แล้ว มาซึมซับบรรยากาศในคลาสกันครับดีมาก แล้วคุณจะไม่ผิดหวัง ครับผม สำหรับคนที่ ก๊อปวิชาพี่พล ไปสอนใช่ไหมครับ อยากบอกคนที่หลงไปเรียนหรือว่า ยังไงอะหรือว่าเรียนไปแล้วก็คือว่า original ครับกับก๊อปปี้อ่ะมันก็ต่างกันเยอะครับ ก็ด้วยประสบการณ์ที่พี่พลมีมาประมาณ20กว่าปีเนาะพี่เนาะแล้วก็ เอาง่ายๆเหมือนถ้าผมก๊อปไปของพี่ไป เรียนต่อไป ยังไงครับ ไปให้คนอื่นเรียนต่อเงี้ยมันก็ไม่ได้ 100% อยู่แล้วครับอาจจะได้ประมาณไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำ กับความรู้ที่พี่พลให้มา ก็คือว่า ไม่ดีครับก็วิชาพี่พลไปสอน มันเป็นบาปด้วย <laughs> ก็อยากให้คนที่หลงไปเรียนก็คือว่า มาเรียนกับพี่พลดีกว่า ก่อนที่จะหลงไปเรียนหรือว่าเรียนไปแล้ว ก็มาเรียนกับพี่พลดีกว่าครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ได้วิดีโอไปแล้ว ได้วิดีโอไปแล้วนะครับ ก็พยายามดูประมาณ2รอบหรือ3รอบ แล้วก็จดออกมาจำ ครับผม
โอ้ย
จดออกมาแล้วจำ แล้วก็ฝึก ทำการบ้านเยอะๆครับทำ backtest เยอะๆ เพราะว่า backtest อ่ะมันจะทำให้เรารู้จังหวะ มันจะทำให้เรารู้ว่าจุดไหนควรเข้าจุดไหนไม่ควรเข้าเวลาไหนแล้วก็ควรรออะไร ครับอย่าชะล่าใจครับทำการบ้านเยอะๆมีเวลาฝึกเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ เพราะว่า ผมผ่านมาแล้วผมไม่ค่อยมีเวลาฝึกเพราะว่าด้วยงานที่ผมทำงานที่นี่แล้วก็เวลามันก็มีไม่เท่าคนอื่นแต่ก็พยายามหาเวลา มาฝึก หลังจากจบคลาสก็มาฝึกทดแทนครับผม ก็สู้ๆครับคนที่ นักเรียนรุ่น ต่อไป ก็พยายามหาเวลาทำการบ้านเยอะๆเรียนเยอะๆดูวิดีโอเยอะๆครับสำเร็จแน่นอน แล้วผมอยากบอกว่า วินัยและความขยันสำคัญกว่าความฉลาดครับ